เพราะถ้าเกิดท่านเลือกพรรคก้าวไกลท่านจะได้พบเอก ถ้าท่านไม่เลือกก้าวไกลท่านจะได้เอกพบอะไรเนี่ยแหละ ถ้าเลือกก้าวไกลได้พบเอกเอกไหนรู้เปล่า เอกธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ เขาบอกมาว่าเขาจะเป็นที่ปรึกษานายกพิธา แต่ตอนนี้เป็นธนาตาชาอยู่ เดี๋ยวขอคิดดูก่อน ถ้าเลิกหาเสียงให้พรรคเพื่อนบ้านเมื่อไหร่แล้วค่อยมา แต่ในขณะเดียวกันถ้าท่านไม่เลือกพรรคก้าวไกลท่านจะได้ตรงข้ามกับภพเอกนั่นก็คือเอกภพเอกภพอะไรเนี่ยแหละ เอาถ้าอย่างนี้จะเอาภพเอกหรือเอาเอกภพ ถ้าจะเอาภพเอกตะโกนดังๆว่าจะเอาพรรคอะไร โอ้อย่างนี้รักษาเขตเดิมได้แน่นอนสบายใจได้แล้ว ถ้ายังไม่มั่นใจ ว่าจะมีใครที่จะชนะบุรีรัมย์ได้ จำตอนปี 62 ได้หรือเปล่า ใครได้แชมป์ไทยลีกเชียงรายไม่ใช่หรอ เพราะฉะนั้น 14 พฤษภาคมนี้จำความรู้สึกที่เชียงรายยูไนเต็ดได้แชมป์ชนะบุรีรัมย์แล้วกาพรรคก้าวไกลเน้นๆหนักๆ